ไม่จริงใจไปไป กรุณาอย่ามาตัว ขอแค่นี้แถลงบอกคำว่าเขาต่อแม่เป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่ในแผนบอกเคยคิดสิจริงจังเขาแค่บอกไปล้อมล้อมแถลงลงไม่ให้ฟังที่เขาตัวจนหัวใจพัง แองคิดแหงสั่งคนหลายใจ เจ็บมาเยอะหัวใจเสียใจสตันสมองเรื่องความรักจะไม่ยังสปอยรักน้อยเจ็บน้อยรักนานเจ็บมันอยากบอกหัวใจรักพัสดุทับหัวใจไว้คันมอจริงใจเก็บไว้พักดี อย่ามาตัวตัวหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงติงลิงติงตาใสดีอย่ามาตัว อย่ามาตัวทวงหัวใจอ้ายบอกฮักจริงอย่ามาติงลิงติงบอกฮักจริงแค่อยากสุดที่ยิ่งน่ากลัว อยู่ดนชู อย่าตัวให้หัวใจติง อย่าตัวให้หัวใจติงล่อให้ฟินกินแล้วก็ปล่อยตัวค่อยๆจะเจ็บแห้งนะจ๊ะนะจ๊ะไม่นะจ๊ะนะจ๊ะกรุณาอย่ามาตัวเป็นไปทั่วให้สิบ่ใจน้ำตาไหลแล้วให้สิเบิ่งขั้นหักข้างเคิงอย่ามาไกลขั้นหักเบิดใจ ให้มา พี่ ยูกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวนนทบุรีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะคะประจำปี
ครับผม 7 ครับผม
2567ด้วยวันนี้กราบขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานทุกภาค